อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Critical Legends กันอีกแล้วนั่นเองค่ะก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะไอ้ไอ้
อ่าใช่นะคะทุกคนก็คือห่างหายไปนานมากนะคะสำหรับ Time Map ซี แอล ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้ว พร้อมกับอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปสรุปอัปเดตให้ฟังกันเลยดีกว่าว่าคลิปวิดีโอนี้ Time Map ซี แอล เขาได้มีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง มีคลาสใหม่มีไอเทมใหม่แน่นอนนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันก็ก่อนอื่นนะช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ใครที่เอ่ออยากจะเข้ามาจอย Discord เนี่ยทุกคนสามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างเสียงโคตรดังนะคะ ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาแน่นอน ก็ขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปอัปเดตให้ฟังกันเลยดีกว่านะคะว่า Time Map ซี แอล เขาได้มีอัปเดตอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองนะคะ โอเคนะทุกคนในส่วนของ Time Map ซี แอล เนี่ยหลังจากที่คลิปที่แล้วน่าจะเป็นการตีพวกบอสนะคะใน dungeon นะซึ่งมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ก็ถ้าทุกคนยังไม่ได้ไปดูเนี่ยสามารถไปดูได้ ก็ทางกิจกรรมเขามันได้มีอะไรบ้าง คือตรงนี้เขาจะมีเกม Change Log บอกเอาไว้อยู่นะคะ ก็จะอยู่ที่ทาง Trello เลยเดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกันเนาะในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกม Change Log เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดห้าจุดหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง คือเอา remove ในส่วนของกิจกรรม Dust Event ไปแล้วนะคะ ก็เป็นกิจกรรม Limited นั่นแหละ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาก็ขออภัยทุกคนด้วย แต่ว่าถ้าใครทำแล้วได้พวกของไอเทมพวกนี้แล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะ มี สอง คลาสใหม่นะคะ คุณผู้ชมซึ่งน่าสนใจมากตรงนี้ Wings of Glory นะคะ เป็นคลาส tier สาม ของคลาส Valkyrie นะคะ ซึ่งคลาส Valkyrie เนี่ยมันมีแค่ สอง tier เนาะ อันนี้มันเป็น tier สาม แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปทำกันนะคะ มีการ obtain ในส่วนของ สองจุดห้า เอ็ม ไอ โอ Gold นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อาร์ พี Level สองร้อย Valkyrie Over Heaven Class นะคะโอ้เขาเรียกว่า class Valkyrie Over Heaven เหรอ อี คิว and using หนึ่งร้อย orbs โอเคนะทุกคนในส่วนของตัวนี้เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการที่เราได้คลาส Valkyrie Tier สามเนี่ย มันน่าจะเป็นพวก Passive อะไรของมันหรือเปล่า หรือว่าเป็นวิธีการได้รับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นคลาสที่ค่อนข้างมั่นใจมากๆว่าเป็นคลาสที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยสำหรับคลาส Valkyrie Over Heaven นะคะ ต่อไป Queen of the Snowgrave นะคะ ซึ่งคลาสนี้นะเป็นชื่อคลาสของคลาส Ice Queen Tier สอง ซึ่งถ้าทุกคนจำกันได้เราเคยสอนทำคลาสนี้ไปแล้ว ใครที่ยังไม่ไปดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ มี tier สอง เพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็ obtain โดยการที่ได้รับนะคะ อันนี้น่าจะเป็นวิธีการได้รับเจ้าตัว Queen of the Snowgrave นะคะ ก็มีวิธีการได้รับก็คือให้ทำการฆ่า ห้าสิบ enemies นะคะ ห้าสิบ ศัตรู โดยการใช้ไอเทมนะคะ got to do with ice นะคะ ต้องใช้ควบคู่กับน้ำแข็งเหรอ ต้องมี Ice Queen ก่อนนะคะ Ice Queen Class แล้วก็ Three Eternal Stack นะคะคุณผู้ชม โอเค ทุกๆการฆ่าเนี่ยจะมีการโชว์ display ขึ้นมานะคะ ว่าเราเนี่ยฆ่า enemy ไปแล้วกี่ตัวโอ้โอเค เอ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับสองคลาสนี้เป็นอัปเดตใหม่นะคะเกม Changelog เนาะต่อไปเป็นไอเทมนะคะ มีไอเทมเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอันแรกคือ Bloody Mask นะคะ เอ้ยทำไมอันนี้มันหน้าตาคุ้นๆ เป็นสาย Active Item นะคะ Consumable นะคะสำหรับไอเทมตัวนี้ สามารถ request ได้จาก ห้าสิบ Fresh Key หนึ่ง mil gold นะคะ หรือว่า หนึ่ง ล้านเงินในเกม แล้วก็ค่า อาร์ พี อีก ห้าหมื่น โดยการใช้บนคลาส King of the Slime เพื่อรับ King of the The King of the Underworld นะคะสำหรับในส่วนของคลาสนี้นะขออภัยที่อ่านผิดเนาะอ่ะก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวคลาสใช่ไหมจะเป็นสายคลาสนะคะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดอะนะ โอเคทุกคนในส่วนของไอเทมที่ สอง จะเป็น Chain Planet นะคะสำหรับไอเจ้าตัวไอเทมตัวนี้เป็น Material นะคะ ซึ่งได้รับจากการที่เราเคลียร์ภารกิจ Demon เอ็น พี ซี Quest สำเร็จนั่นเองอ่ะอันนี้จะเป็นไอเทมใหม่นะคะ มี Dust Shard นะคะ ก็ในส่วนของไอเทมตัวนี้ได้รับจาก Star Duster นะคะ Part of the Star Set นะคะคุณผู้ชม โดยการที่ใช้ไอ้เจ้าตัวไอเทมตัวนี้ จะทำการ deal per magic damage นะคะใส่ศัตรู ถ้าศัตรูเนี่ยตายนะคะ มันทำการใช้งานไอเทมเหรอ ทำการ restore ห้าสิบ mana max ของเจ้าตัว mana นะคะ อืม อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่ามันใช้งานยังไงก็แต่เป็นไอเทมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะเหมาะกับสายเวทแล้วก็เพิ่ม mana นั่นเอง โอเคนะทุกคนในส่วนของไอเทมต่อไปจะเป็น Stardust Shard นะคะ อันนี้ขอไปเร็วแล้วกันเนาะ ก็ไอเทมตัวนี้มันก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีในส่วนของตัวศัตรูเนี่ยติดสถานะ Starburn Effect นะคะ ก็จะทำการ Effect สิบเปอร์เซ็นต์ while also speeding up the decay timer by two seconds สำหรับตัวนี้เหมาะกับสายเวทนะคะ อืม อันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันทำยังไงกันแน่ ส่วนอันนี้เป็น passive item นะคะสำหรับ สองร้อย mana สองร้อยห้าสิบ magic แล้วก็ลบ สิบ speed นะคะสำหรับไอเทมที่มีชื่อว่า Star Ringer นะ เหมาะสำหรับสายเวทเหมือนกันสำหรับไอเจ้าตัว passive item ตัวนี้เนาะ แล้วก็เหมือนจะทำการ summon ในส่วนของดวงดาวนะคะ รอบๆตัวเราเลยทุกๆ เวลานะคะ ทุกๆ วิเลยเนาะ เมื่อเราเนี่ยทำการฆ่าสำเร็จนั่นเอง ต่อไป passive อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Heat Source อัคคารานะคะ ก็อันนี้นะเหมาะสำหรับสาย Physical Mana Mobility นะคะ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้บอกไว้นะว่าได้รับจากไหน ทำการบวกค่า damage สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สองพันห้าร้อย mana บวกการวิ่งเร็ว ยี่สิบ นะคะ แล้วก็โอกาส Critical Chance หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็ Breaks Breaks Time นะคะ อันนี้ อืม อันนี้ Breaks Time เนี่ย ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าทำยังไง แต่ที่รู้ๆคือค่า stat ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ต่อไปเป็น Her Stuff They Love นะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้เป็นหน้าตาไอเทมของมันแต่ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเอาไว้นะคะ ใครรู้ก็บอกได้แล้วกันเนาะ มี Strange Strange Sickle นะคะ ซึ่งได้รับจากการเข้าไปที่ถ้ำ with a curtain orange one ด้วยสีส้มอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งจะทำการเก็บเกี่ยว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ จากพืชนะคะ ที่โตในโลกเหรอ ที่โตในเติบโตในโลกนี้นะคะ อืม อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรนะคะ เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวพวกผลไม้อะไรอย่างนี้เหรอ อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเป็น Love Berry นะคะทำการฮิลเลือดให้กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเจ้าตัวอันนี้นะคะ ซึ่งได้รับจาก Sweet Love Berry Bush นะคะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกเนาะ ต่อไปนะคะ เป็น Death Berry นะคะสำหรับตัวนี้ทำการ heal ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอช พี ซึ่งมันมีโอกาสนะคะ ได้รับจากเจ้าตัว Sweet Love Berry Bush อีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ เอามาทำเพื่อนะคะอ่ะประมาณนั้น ส่วน สอง คลาสใหม่จะมีอยู่ด้วยกัน สอง คลาสนะคะ อันแรกจะเป็น Kings of the Underworld นะคะสำหรับคลาสนี้อ่าจริงด้วย ซึ่งได้รับจากการที่ไปใช้เจ้าตัว Bloody Mask นะคะ ใส่ในส่วนของคลาส King of the Slimes นั่นเอง ซึ่งหน้าตาของคลาสเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้คือค่อนข้างเท่มากนะคะจริงๆก็ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยอาจจะขอไม่ลงลึกละกัน ส่วนอีกคลาสหนึ่งจะเป็น Planet Demolisher เหรอสำหรับคลาสนี้นะคะ ได้รับจากการอะไรเนี่ย Have Solar Great Sword และต้องมีเลเวลอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บวกขึ้นไปโว้วเฮ้ยสำหรับคลาสนี้น่าสนใจนะ แต่การวิธีการได้รับไม่รู้ว่าทำยังไงกันแน่ ใครรู้ก็บอกได้ละกันเนาะ โอเคทุกคนอันนี้จริงแล้วนะคือคลาสมันมีอยู่ด้วยกันประมาณ สาม คลาสนะคะ อันนี้คือไปเจอมาอีกคลาสหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้นะว่ามันทำยังไงสำหรับคลาส Starduster ไม่ได้บอกเอาไว้ด้วยฮะ ส่วนค่า abilities ของมันก็คือน่าสนใจมาก อุ้ยคลาสนี้ค่อนข้างพิเศษแล้วอยากทำมากอะแต่ทำไม่เป็นใครรู้ก็บอกข้อมูลได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ โอเคนะ โอเค แล้วไปกันต่อสำหรับอันนี้กันต่อนะคะ เป็น Sword of the Planet นะคะเอ่อซึ่งทำการอยู่ที่ข้างบนถ้ำสามนะคะ In a giant opening เหมือนจะเป็นไอเทมที่น่าสนใจนะคะ รูปภาพมันหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันคืออะไรนะ โอเค แต่ว่าอยู่บนชั้นของตัวถ้ำที่สามนะคะ อยู่ข้างบนเลย โอเค Interact with this while having chain planet นะคะ ต้องมีของไอเทมตัวนี้ก่อนเหรอ ซึ่งจะได้มาเป็น Planet Demolisher อ๋อ โอเค อ่ะไปกันต่อสำหรับ เอ็น พี ซี เนี่ยเหมือนจะมีตัวใหม่อยู่ สอง ตัวนะคะ จะมี Demon เอ็น พี ซี นะคะสำหรับตัวนี้จะอยู่ที่บริเวณแถวๆถ้ำที่ สาม นะคะ อ่ะใกล้ๆกับตรง pillar pillar เขาเรียกว่าเป็นเชิงแนวแบบระเบียงปะไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ แต่น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งนะคะ มีอยู่ สอง ตัวเนาะ จะมีเป็นตัวที่มีชื่อว่า Boof ถ้าดูตามในรูปเนี่ย เหมือนไอ้เจ้าตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ จะอยู่ตรงบริเวณ Snowy เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Snowy Town ปะ Snowy Town Snowy Cap อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจมากตัวนี้ แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้นะคะว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่อะไรเนาะ โอเค ทุกคนในส่วนของอัปเดตนะก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งคลาสใหม่ ไอเทมใหม่ ของใหม่นะคะ ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าของเนี่ยค่อนข้างเยอะและน่าสนใจมาก ใครที่สนใจนะคะสามารถมาทำช่วงกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะอ่ะหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ อันนี้คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันทำยังไงกันแน่เนาะสำหรับไอเทมคลาสอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ขออภัยที่มีเสียงแทรกตลอดเลยนะคะ ก็เออ ก็ถ้าทุกคนได้ยินก็ขออภัยทุกคนด้วยละกันเนาะ ส่วนคลิปเนี่ยช่วงที่ผ่านๆมานะคะ มันจะมีที่แบบว่าลงดึกมากๆ ขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้คือเรียนค่อนข้างหนัก แล้วก็มีแบบหลายๆอย่างที่เราต้องทำในช่วงเดือนนี้หลาย ๆ เดือนด้วย ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ลงคลิปช่วงแบบเย็นๆเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปทีเหมือนเมื่อก่อนด้วย ต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่อาจจะผิดหวังไปบ้างเนาะก็ขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยละกันเนาะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็บอกไปแล้วนะ กดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นการลงเกี่ยวกับเกมอะไรก็ ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม